ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Online Station ท้าไฝว้ และวันนี้บอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยโอ้โหเป็นเกียรติของท้าไฝว้มากเพราะวันนี้เราอยู่กับคุณเจมส์ไทม์ไลน์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห บอกเลยว่าซีซั่นใหม่นี้แขกที่แวะเวียนเข้ามาเนี่ยโอ้โหทุกวงการวันนี้เป็นแบบระดับผู้พัฒนาเกมอะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ยังไม่รู้จักเดี๋ยวยังไงให้คุณเจมส์แนะนำตัวก่อนหนึ่งทีจ้า
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเจมส์ครับผม เจมส์ปริเมศนะครับ เป็นผู้พัฒนาเกม Timeline นะครับผม เป็น CEO บริษัท Yoanic Studio แล้วก็เป็นโฆษกของสมาคมเกมด้วยครับ
โอ้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน <chuckles>
<chuckles>
กูไม่กล้าเล่นเลยเนี่ย <chuckles> ไม่กล้าเฮฮาเลยต้องเรียบร้อยนะครับมันต้องเรียบร้อยถามคุณเจมส์หน่อยคือแบบว่าเป็นผู้พัฒนาเกมไทยเนี่ยมันยากมันจะต้องทำยังไงบ้างคะถึงจะเป็นผู้พัฒนาเกมไทยได้
อายกอยู่นะ โอ้โฮ จริงๆก็คือสมัครงานครับ <chuckles>
ค่ะ <chuckles>
<laughs> จริงๆคือมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ คือถ้าสนใจการทำเกมลองไปฝึกงานหรือลองสร้างเกมดูด้วยตัวเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้มันมีอุปกรณ์ในการสร้างเกมเยอะเลยครับ
อืม อ่า
ถ้าสนใจลองฝึกดูได้ครับผม
ไปฝึกคุณเจมส์ได้เลยไหมถ้าเกิดผมว่ามาอยากเป็นแบบอุ๊ยวันนี้อยากแบบว่ารู้สึกว่าอยากเป็นผู้พัฒนาเกมอย่างเงี้ยมีรับสมัครจะฝึกงานไหม
เฮ้ยได้ครับมาเลยครับมาเลยครับ
จริงเหรอคะโอเค
ได้ครับ
ถามคุณเจมส์หน่อยคุณเจมส์รู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าแบบโอ้โฮหลงรักในการเล่นเกมหลงรักในเรื่องของเกมวิดีโอเกมอะไรอย่างเงี้ย
อืตั้งแต่เด็กครับจริงๆคือจำไม่ได้ถ้าถามว่าผมว่าเกมแรกในชีวิตคืออะไรนี่คือเป็นคำตอบที่หาไม่ได้
อา
คือจำความได้อีกทีคือมีเกมในมือแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็เลยแบบว่า
ก็คือเกิดมาพร้อมกับจอย control เลยออกมาแล้วแบบ
เออ <chuckles> เกิดมาแล้วแม่ให้อันดับแรกเลยออกจากท้องแม่ปุ๊บก็คือยื่นมาเลยหมอให้อะไรอย่างงี้
โอ้โฮ
<chuckles>
ค่ะ
แต่ก็ชอบเล่นเกมครับชอบเล่นเกมแต่เด็กแบบตอนเด็กๆก็จะเล่นพวกแบบ Rockman อย่างเงี้ย Pokemon เงี้ยโตมาหน่อยก็เล่นแบบ Ragnarok อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะติดมากพวกนี้
ค่ะ ตอนนี้ถามได้ไหมว่าตอนนี้เล่นเกมอะไรอยู่บ้าง
ช่วงนี้เลยเล่น Pokemon ครับ
อ๋อ Arceus
ภาคล่าสุดใช่ๆสนุกครับเล่นไปได้นิดหน่อยครับยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไรแต่ว่าจับๆไปแล้วแบบเฮ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่
เออ แต่ว่าวันเนี้ยคู่แข่งของคุณเจมส์เนี่ยบอกเลยว่า <tsk> น่ากลัวมาก
น่ากลัวใช่ไหมครับ
น่ากลัวมาก
<chuckles>
เขาเนี่ยเป็นถึงระดับที่แบบดุจดั่งพระเจ้า
โอ้โฮเป็นพระเจ้า
ไร้พ่ายใช่เป็นพระเจ้าในโลกของเขาเองนะคะในโลกสมมุติ <chuckles>
<laughs>
ว่าถามคุณเจมส์ก่อนเลยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามพี่เอกมาเนี่ยคิดว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ต้องเจอกับอะไรบ้าง
ธรรมดาครับธรรมดา <chuckles> หลอกหลอกหลอกนะครับจริงๆ
<laughs>
คือรู้จักเขามานานแล้วเหมือนกันคือรู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยอะไรอย่างงี้เคยเล่นเกมกับเขามาแบบ10กว่าปีแล้วครับก็แบบอยากจะท้าดวลกับเขาดูว่า
อา อา
God เอกเนี่ย God สมชื่อหรือเปล่าหรือวันนี้จะเจอผมเป็น
อ๋อ
God Slayer หรือเปล่าเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
God of War <chuckles>
<laughs>
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราเจอแล้วค่ะคนที่จะมาเทียบเท่าดุจดั่งพระเจ้าแต่ถ้าเกิดอยากเจอพระเจ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอเลยค่ะในช่วงท้าไฝว้
โอ
เข้าสู่ช่วงท้าไฝว้ สวัสดีครับพี่เอก
ดีครับ
ยังไงพี่วันนี้คู่แข่งของเราประเมินความสามารถให้ฟังหน่อย
ก็เก่งอ่ะเป็นระดับผู้พัฒนาเกมตัวแทนของประเทศไทยนะฮะ
เฮ้ย
เออ
ไอติมมาส่งไอติมมาส่ง
พี่ ก็เจมส์เขามีโอกาสชนะพี่เยอะเพราะว่าเขามาตอนจุดที่ตอนที่พี่อยู่จุดอิ่มตัวแล้วอ่ะอยากจะหาทางลงแล้ว เออ
เออพูดดักไว้ก่อนด้วยวะ
<laughs> แต่ว่าวันนี้เราก็ต้องแข่งกันเรื่องเกี่ยวกับที่ทั้งสองคนเนี่ยเหมือนแบบคุ้นชินและเก่งกันทั้งคู่ต้องมาวัดกันคือวันนี้ไมค์เชื่อว่าความสามารถน่าจะสูสีกันมันเป็นแบบ
<chuckles> อืม
Record of Ragnarok เลยวันนี้คือเป็นฝั่ง
อืม
มนุษย์กับฝั่งพระเจ้าเนี่ยจะมาตัดสินกันว่าใครเนี่ยมันตัวจริงแต่ถ้าเกิดใครที่แพ้ก็จะโดนแบบลบล้างออกไปเลย
<chuckles> โอ้โฮ
ใช่ ถ้าเกิดพี่เอกแพ้เนี่ยพี่เอกก็ต้องแบบออกจากวงการเกมถ้าคุณเจมส์แพ้เนี่ยคุณเจมส์ก็ต้องเอาบริษัทเกมยกให้พี่เอกโอ้โหขนาดนั้นเลย
เฮ้ยโอ้โฮผมว่า
เจ๊งแน่นอนเดือนแรก
<laughs>
<laughs>
โอเคเดี๋ยวมายมาบอกกติกาให้ฟังเลยแล้วกันนะฮะกติกาวันนี้มีอยู่ว่าเราเนี่ยจะมีตัวเลขให้เลือกทั้งหมด20ตัวเลขเหมือนเดิม1ถึง20ในภายใต้ตัวเลขนั้นๆเนี่ยจะมีชิ้นส่วนจากวิดีโอเกมซ่อนอยู่เป็นวิดีโอเกมในยุคของ PlayStation 4 นั่นหมายความว่าจะมีแค่ในของ PlayStation หรือของ Sony นะฮะเกมนี้อาจจะลงแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยแต่ว่ารูปที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นรูปที่อยู่ในหน้าปกของ PlayStation 4 ตอบถูกได้คะแนนตอบไม่ถูกไม่ได้คะแนนถ้าเกิดสมมติว่าคะแนนเสมอกันยันข้อสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมีข้อตัดสินให้ข้อตัดสินมานับ3 2 1รูปขึ้นปุ๊บให้แย่งกันตอบใครตอบก่อนก็ชนะไปเลย อ่ะยังไงเอาถามคุณเจมส์ก่อนดีกว่าเนี่ยคุณเจมส์ก็เป็นแบบว่าเป็นแขกรับเชิญของเราวันนี้ PlayStation 4 คุณเจมส์เราแม่นไหม
ครับ คิดว่าระดับหนึ่งครับคิดว่าพอได้พอได้
อ่ะพี่เอกยังไงเรา
ก็อย่างที่บอกอะว่าพี่กำลังหาทางลงอ่ะนี่มันถึงจุดอิ่มตัวแล้วพี่ก็คิดว่าถ้าแพ้เจมส์ก็คงไม่เสียใจ
ระเบื่อ
<chuckles> ผู้ชายคนนี้
ค่ะคุณไม่ต้องตกใจอ่ะคุณเจมส์เดี๋ยวเราภายในคลิปนี้เดี๋ยวเราคุณเจมส์ไปดูในเทปที่เราต่อเสร็จแล้วเราจะรวบรวมคำตัดพ้อของก๊อดนะเดี๋ยวบอกตัดต่อไว้เลยเดี๋ยวจะรวบรวม
อา <laughs>
คำตัดพ้อของพระเจ้าไว้ในเทปนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะอ่ะพี่เอกยังไงวันนี้
ก็รู้สึกประหม่าว่าต้องมาแข่งกับคนที่เขาเชี่ยวชาญด้านเหมือนกับเราไง
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วประมาณอีกแล้วพี่เอกยังไงพอมาเจอกับเซียน
เออ ก็ไม่อยากมองข้ามเขาเพราะเราก็รู้ว่าเขาค่อนข้างแน่นเรื่องเกมเรโทรอยู่ตั้งแต่พี่ move on มา Play 2มาพี่ก็ไม่ได้หันกลับไปที่ Play 1อีกเลยไงก็เลยคิดว่าเขาน่าจะได้เปรียบกว่าเยอะ
เอาอีกแล้วเนี่ยพอเริ่มมันก็เป็นอย่างนี้แล้วพอเริ่มเป็นอย่างนี้พอเริ่มเป็นอย่างนี้แล้ว
มัน10นี้ไม่แทบไม่ได้แตะแล้วถ้ากลับมาดูรูปทีนี้ก็คงน่าจะจำไม่ค่อยได้แล้วล่ะ
ถ่อมตัวถ่อมตัว
อ่า พี่อาจจะเสียสถิติเอานัดนี้ก็ได้ อ่า
ผมเห็นพูดอย่างนี้เหมือนกันทุกเทปเลยที่พี่เอกออก
ทุกเทปทุกเทป เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหไม่ได้ตัดแค่คุณเจมส์ตัดทุกพอมีกี่พอตัดหมดโอเคและแน่นอนว่าคุณผู้ชมอย่างที่แบบรายการเราทำเสมอมาก็คือเราต้องยุแยงให้เขาทะเลาะกันก่อนที่จะไปเริ่มแข่งเกมก็คือการขิงกันการข่มขวัญการถ่มถุยคู่ต่อสู้เราจะให้แขกรับเชิญที่รู้สึกว่าวันนี้มาแรงมากเป็นคนเริ่มก่อนดีกว่าไปเลยค่ะคุณเจมส์
พระเจ้าครับ คอยเจอ God Slayer นะครับ
เฮ้ย
อืม <chuckles>
นะน่ากลัวเลยนะเสียงทนต่ำเลยนะ <laughs> ไปพี่เอกบอกเขาไปขอแบบว่าขิงขิงแบบไม่ตัดพ้อนะพี่นะยกมือไหว้หนึ่งที
ออมมือให้พี่หน่อยนะครับ
เรียบร้อยกูไม่เคยได้อะไรเลย ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมใครที่เป็นแฟนคลับก๊อตก็ให้กำลังใจก๊อตใครที่เป็นแฟนคลับคุณเจมส์ก็ให้กำลังใจเจมส์ใครที่เป็นแฟนคลับจันก็ให้กำลังใจจันด้วย <laughs> นะ โอเคเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะเราจะให้แขกรับเชิญเป็นคนเลือกเลขเปิดสนามก่อนถ้าพร้อมแล้วไปค่ะคุณเจมส์1 ถึง 20
เอาเบอร์ 9 ครับ เบอร์ 9
เบอร์ 9 จะเป็นเกมอะไรถ้าพร้อมแล้วมีเวลาตอบ5วินาที3
มากมาก
2 1
Detroit ครับ
โอ้โห
ถูกต้อ
Detroit Become Human
ง
บอกแล้ว
นิ่งๆ ขอข้อมูลนิดนึงค่ะเกมนี้อะไรยังไง
ครับผมเป็นเกมแนว Interactive Movie ครับจาก Quantic Dream ครับผมเป็นเกมเคย Exclusive PlayStation 4 แล้วก็ลง Epic Store ทีหลังนะครับผมมีฉากจบหลายแบบอะไรอย่างงี้ครับ
มันจะจบหลายแบบใช่แต่บอกเลยว่าวันนี้มีฉากจบหลายแบบแน่นอน คาดเดายากเหมือนกับเกมนี้เลยแต่ยังไงก็ตามตอนนี้คุณเจมส์นำไปก่อน1คะแนนจ้า มาgod เอกเอาละมึงวันนี้
เอาเบอร์8
โอ้โฮ
เบอร์8เนี่ยคุณเจมส์เขาถือเขาใช้วิธีนี้ถ้าคุณเจมส์เลือกเลขอะไรอ่ะเขาจะเลือกเลขที่อยู่สูงกว่าคุณเจมส์จะเลือกเลขที่มาก่อนคุณเจมส์
อืม โอเค
เดี๋ยวข้อต่อไปคุณเจมส์เลือกเลข1เลยนะเพราะเขาจะเลือกไม่ได้แล้ว
<laughs>
<laughs> โอเคเบอร์8ของพี่เอกแต่พี่เอกอย่าลืมว่าไมค์ยังไงก็เชียร์พี่เอกอยู่เต็มทั้งหัวใจ 100%
จ้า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 
เฮ้ยทำไมมันอิดออดอย่างนั้นทำไมมันดูไม่มีความสุขเลยวะพี่
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ยิ้มให้มันดูมีความสุขเลยสิ โอ้โหโอเคถ้าพร้อมแล้วเบอร์8ของพี่เอก3 2 1
อ๋อ Fallout 4
ถูกต้อง
Fallout 4นี่ก็เป็นเกมพัฒนาโดย Bethesda ฮะซึ่ง Bethesda ปัจจุบันก็กลายเป็นของ Microsoft ไปแล้วครับผม
โอเคโอเคแน่นอนข้อนี้พี่เอกตอบไวมากก็เอาไปเลย1คะแนน
ครับผม
มาคุณเจมส์เลือกเลข
อาครับผมอาตามคุณไมค์ครับเบอร์ 1 <laughs>
<laughs> วายเลือกไม่ได้เลยดีข้อต่อไป <laughs> มาจะเป็นเกมอะไรถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
Dreams ครับ
ถูกต้องโอ้โหไวเลยตกใจ
โหยากแล้วเนี่ย
ค่ะ
<laughs>
ยากตรงโอ้โหคุณตอบเร็วมากเอาอะไรมายาก ทำไมตอบเร็วจังอ่ะ
พอมันดูแปลกๆก็เลยเดาไปก่อนครับแต่ว่าสีประมาณเนี้ยคือผมซื้อเกมนี้ด้วยไง
อ๋อค่ะ
เกมนี้เป็นเกมที่ทำให้คนสามารถเข้าไปสร้างเกมของตัวเองได้แล้วก็แชร์ให้คนอื่นเล่นกันได้
โอ้ยจริงเหรอนึกว่าคุณเจมส์ที่เราสร้างเกมจากในนี้หนึ่งแบบ
สร้างเกมในชีวิตจริงก็เหนื่อยพอแล้วครับ <laughs>
เหนื่อยแล้ว <laughs> โอเคโอเคและข้อ Dreams ก็ทำให้คุณเจมส์ไปแล้วค่ะ2คะแนนมึงวันนี้เสมอเนี่ยกูรู้สึกว่ามันจะเสมอแบบคะแนนเต็มอ่ะกูรู้สึกได้เลยอุ้ย
พี่เอา20แล้วกัน
ไอ้โอ้
อืมไม่บนสุดเอาข้างล่างสุดแทน <chuckles>
แบบนี้เล่นแบบนี้เล่นแบบนี้เบอร์20ของน้องgod
เออ
ekk จะเป็นเกมอะไรถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
Final 15
ถูกต้องโอ้
ในรูปนี้พร้อมตก
ไวจังอะพ่อ โอเคไปแล้ว15นะคะไปแล้วค่ะพี่เอก2คะแนนเท่ากันอยู่ นี่ว่าทีมงานดูถูกความสามารถของพี่เกินไปแล้ววะมันจะต้องยากกว่านี้มันจะต้องเอาแบบซูมจนแตกเป็นพิกเซลเป็น8บิตแล้วให้ดูจากโค้ดสีให้ทายจากโค้ดสีเอาว่าปกมันโค้ดสีนี้ มันคือเกมอะไร โอเคกลับมาที่คุณเจมส์ค่ะ
โอเคครับงั้นต่อไปเบอร์10ครับเบอร์10
โอเคเบอร์10ของคุณเจมส์นะคะอย่าลืมว่ามีเวลาตอบเพียงแค่5วินาทีถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อ๋อ
Call of Duty World War II ครับ
ถูกต้อง
อืมเพราะมันเป็นทำท่าอย่างเงี้ย
ใช่ๆเกมโดย
โอ้
Microsoft อีกแล้วนะครับ <chuckles>
ค่ะเป็นสงครามเลยเนาะเกมผู้ชาย
ใช่ครับ
สงครามโลกครั้งที่สองตามชื่อเลย
ผู้ชายเกมนี้
World War II
สงครามโลกครับผมปกภาคนี้จะค่อนข้างแตกต่างจากภาคอื่นหน่อย
แต่มันเท่นะมันสวยมากเลยอ่ะนะเขาสมัย
ใช่ครับใช่
ใช่
คือภาพแบบ
ๆ
ภาพสามารถเป็นภาพแบบหน้าปกแบบภาพยนตร์ดีๆสักเรื่องได้เลยและแน่นอนค่ะ Call of Duty นะคะทำให้คุณเจมไปแล้วค่ะ3คะแนน
พี่เอาเบอร์11
มาแล้วมาเลย
โอเคเบอร์11ของพี่เอกโอ้โห พี่เอกมันผิดไม่ได้มันผิดไม่ได้ถ้าผิดเนี่ยมันต้องลบชื่อพี่ออกจากประวัติศาสตร์โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ยากอะดิ
<laughs> เอามาลองดูนะพี่นะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
Resident Evil 7
โอ้ถูกต้อง
โอ้โฮ เกมเข้าปากเขาเลยอันเนี้ย
อ่า
<laughs>
<laughs>
อ่าอันนี้ภาพของเอเวอร์ลินเอยเป็นตัวร้ายหลักของภาคนี้ครับผม
นี่ บอกแล้วว่าถ้าเกิดตอบผิดโดนลบชื่อออกประวัติศาสตร์
ภาคนี้ ตุ <chuckles>
โอเค Resident Evil 7 นะคะก็คือข้อที่แบบข้อที่คิดว่าพี่เอกเนี่ยไม่มีวันตอบไม่ได้นะคะแล้วก็ตอบได้ไปก็ทำได้ไป3คะแนน
ครับ คือต่อให้ไป crop เอาแค่หนองน้ำมาเขาก็ตอบได้ผมว่า
ครับ
ใช่ต่อให้ไปครอบแค่แบบเมฆที่บนฟ้าก็ตอบได้มากลับมาที่คุณเจมส์
ตะกี้11ใช่ไหมครับอะ7
ใช่ครับโอเคเบอร์7จะเป็นเกมอะไรถ้าเป็นเกมขวัญใจมหาชนอีกแล้วถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
โอ้ โห
Monster Hunter World ครับ
ถูกต้อง
Capcom ครับ Capcom เกมล่า
ค่ะ
เห็นดาบยักษ์เห็นสะพายดาบยักษ์นี่ก็รู้แล้ว
แย้ครับ เออ
เออ
<chuckles>
โอเคแล้วก็เป็นเกมที่ทำให้คุณเจมส์เนี่ยได้มาด้วยเป็น4คะแนนตอนนี้ยังไม่มีใครผิดเลย
ครับผม นี่ท้าไฝว้ครับท้าไฝว้
ครับไปครับไป
ข้อ19ครับ
เบอร์19มีเคล็ดไหมทำไมถึงเลือกเบอร์19
เลือก6มันเดี๋ยวมันจะ6เขมรไง
นี่คือผมจะเก็บให้พี่เลยนะเบอร์นั้นน่ะ
เฮ้ย
<chuckles>
โอเคเบอร์19ของพี่เอกนะคะถ้าพร้อมแล้ว3
ผม
2 1
อ๋อเนี่ยออโตมาตา
ถูกต้องจริงเหรอจำคือมาจำได้แค่ตัวละอ๋อพี่เอกน่าจะเล่นเขาคือใครคะตัวละครตัวที่เราแคปมา
ตัวพี่ก็ไม่เคยเล่นเกมนี้แต่จำได้ว่ามัน
2A ครับ 2A A2 2A เกมดีครับเกมดี
ขนาดไม่ เป็นเกม <chuckles> เรียกตัวละครเป็นไวฟูขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งคน <chuckles>
<laughs>
ใช่
แต่ไม่น่าเชื่อขนาดไม่เคยเล่นยังตอบได้โอ้โหได้มาแล้วค่ะ4คะแนน
เป็น God ครับ God เอก
เขาเป็นกอเขารู้เรื่องกลับมาที่คุณเจหน้าตาพี่ดูยังไม่มีความสุขหรือพี่ได้4คะแนนถ้าเขาพี่ยิ้มแย้มหน่อยพี่ยิ้มแย้มนิดนึงหน้าพี่ดูแบบเป็นกังวลมาก
ครับ
เอ๊เอาเบอร์อะไรดีตะกี้พี่เอกไม่เกาะกลุ่มผมแล้วผมไปเบอร์อื่นบ้างก็ได้เบอร์3ครับ
อ่ะมาเบอร์3ของคุณเจมส์จะเป็นเกมถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
Control ครับ
ถูกต้อง มึงเรามีเวลาตอบให้เขาแค่3วิพอไหมวันเนี้ย
<laughs>
ไอ้นางเอกคนนี้ก็เจสซี่ฟารอนน่ะนางเอกของเกม
โอเคข้อนี้นะคะ Control ทำให้คุณเจมส์ได้มาแล้ว5คะแนนกูว่าไปยันข้อตัดสินนะวันนี้มึงเชื่อกูไหม
อ่าข้อ18
มา
อืม
เบอร์18ของพี่เอกจะเป็นเกมอะไรถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
Mortal Kombat 11
ถูกต้อง
อันนี้เป็นมือของสกอร์เปียนมือซ้ายของสกอร์เปียนนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่านี่ครบ20ข้อผมบอกเลย <laughs>
ใช่ไมค์ก็ว่าครบ แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะลดเวลาเหลือแค่คนละ1วิในการตอบ
ใจเย็นๆ <laughs>
ค่ะโอเคพี่เอกจะให้ข้อมูลไหมหรือว่ายังไม่มีอะไรเกมนี้
พอดีพี่ไม่ได้เล่นเกมเนี้ยแต่เคยเห็นหน้าปกอ่ะมันเป็นเกม fighting ซีรีส์เก่าแก่ซีรีส์หนึ่ง
ค่ะไม่เคยเล่นอีกแล้วนะคะแต่ก็ตอบได้อีกแล้วงั้นพี่เอกเอาไปเลยค่ะ5 5คะแนน5 5 5 5 5 5มากลับมาที่คุณเจมส์
อาเบอร์5ครับ
ประหยัดไฟ
เบอร์ 5ประหยัดไฟ
ประหยัดไฟ
<chuckles>
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
Guardian of the Galaxy ครับ
โอ้โห
ถูกต้องค่ะ
มาเป็นตัวละครด้วยเพลงนี้มันจะไม่ตอบได้ไงวะ
<laughs>
อันนี้เกมใหม่ล่าๆเลยครับเกมปีที่แล้วนะครับผมโดย
ค่ะ
Square Enix พัฒนาโดยทีม Eidos นะครับผมทีมที่ทำ Tomb Raider
โอเคและข้อนี้นะฮะคุณเจมส์ได้เป็น6คะแนน
ข้อ17
เบอร์17มาถ้าพร้อมแล้วมีเวลาตอบ5วินาที3 2 1
Darkest Dungeon
ถูกต้องไวจังจ้า
อันนี้มันปกเวอร์ชันญี่ปุ่นไง ถ้าเป็นเวอร์ชันอังกฤษหรือไอ้เวอร์ชันยุโรปอเมริกามันจะมีตัวละครแค่2ตัวโผล่มาหน้าปก แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่มันอยู่ใน background เวอร์ชันญี่ปุ่น
อ๋อข้อนี้คุณเจมส์รู้ไหมคะ
ไม่รู้ครับไม่เคยเห็นปกญี่ปุ่นไม่เคยเห็นปกญี่ปุ่น
โอ้ยแม่โอ้ย
ไอ้
<laughs> ขอบคุณพี่เอกนะฮะ
อุ้ย <laughs> เกือบแล้วโอ้ยข้อนี้พี่เอก
<laughs>
แม่งทำไมเจมไม่เปิดข้อนี้
<laughs> โอเคและพี่เอกก็ได้มาเป็น6คะแนนไม่น่าเสียดายน่าจะให้เขาไปข้อนี้
โอเคฮะตะกี้ 5ไปแล้วอ่ะเอา15ครับเอ้ย13ครับ13
มา
หน่วย lucky number เว้ย
เบอร์13เลขพิฆาต ไม่เห็นพิฆาตเลยนะคะจากโจทย์ไม่เห็นพิฆาตเลยถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เออ Metal Gear Phantom Pain ครับ Metal Gear Solid ครับ
ถูกต้อง
5 Phantom Pain โอ้ยเปิดมาผมงงก่อนเลยนะ
<laughs>
มันเป็นตัว V คาดไง
เออตอนแรกไม่เห็นเป็น V เห็นแค่หูแล้วก็งงอะไรวะ <laughs> นี่เกมโปรดผมนะเนี่ยโอ้
ไม่ถ้า
อันนี้เกมโปรดเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมเป็นติ่งโคจิมะฮะ
โอเคแต่ว่าก็ตอบไวเหมือนเดิมต่อให้จะยากแค่ไหนก็ยังตอบไวเหมือนเดิมและคุณเจมส์ก็ได้ไป7คะแนนยังไม่มีใครตอบผิดเลยเอา
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้เจมเลือกข้อไหนไปนะข้อ13ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เอา16
16
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กูตกรอบแน่เลย
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
Death Stranding
ถูกต้อง
อันนี้หน้าของแซมบริดเจสพระเอกของเกม
เกมโคจิมะอีกอันนะครับ
ครับผม
ว่าทำไมมันไม่เคยเห็นรูปนี้เลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นปก Special Edition ถ้าเป็นปกธรรมดามันจะมีคุม
โอ้โฮ
มีทั้งปกญี่ปุ่นมีทั้งปก Special Edition นะคะวันนี้โอเคและข้อนี้ก็ทำให้พี่เอกได้มาที่7คะแนน
<sighs> ตื่นเต้นนะครับเนี่ยพูดตรงๆเบอร์อะไรดีวะ15ครับ15
<laughs> ใกล้ละใกล้ละ เบอร์15ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
Days Gone ครับ
ถูกต้อ
อันนี้เป็นฉากหลัง
ง
อา
สำพวก figure
ใช่ๆเป็นเกมโดยทีม Bend Studio นะครับเป็นเกม Exclusive Sony นะครับผม
PC แล้วเรียบร้อย
ใช่เป็นเกม Open World ยิงซอมบี้ครับ
ค่ะไม่รู้จะพูดอะไรเลยเพราะว่ามึงมันจะหมดแล้วและยังไม่มีใครตอบผิดเลยวันนี้ทีมงานเราประเมินความสามารถของทั้งคู่ต่ำเกินไปจริงๆและคุณเจมส์ได้มาแล้วค่ะที่8คะแนน
อืม
เมื่อกี้เจมส์เลือก15ใช่ไหม
ใช่
14ก็ได้วะ
เออใครก็บังคับวะ
<laughs>
<laughs> โอเคเบอร์14ของพี่เอกถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อ๋อ Shadow of the Colossus
ถูกต้อ
อันนี้ตัว
ง
Wonder กำลังยืนมองไอ้ยักษ์ตัวที่3ที่ชื่อไกอัส
ได้ขนาดนั้นเหรอพี่
ยักษ์แต่ละตัวมีชื่อหมดนะไอ้ยักษ์ในหน้าปกมันเป็นตัวที่3ชื่อว่าไกอัส
อื้อฮือ
ตัวที่ 1ชื่อ
จำไม่ได้แต่รู้ว่าตัว3ดังสุดมันชื่อไกอัส
อ๋อโอเค
<laughs> โอเค
อ่า
โอเค
ตัว
โทษโทษโทษพี่โทษ
<laughs>
ตัว3เนี่ยดังสุดแล้วเพราะว่าไอ้โหมด Time Attack มันแม่งยากสุด
อา
คนมันเลยผูกพันกับไอ้ตัวนี้ไง
อ๋อ
แต่รู้สึกว่าตอนเวอร์ชัน Play 2หน้าปกมันเป็นยักษ์ตัวแรก
ใช่ๆๆ
อ๋อ นะคะโอเคข้อนี้พี่เอกได้ไป8คะแนนจาก Shadow of the Colossus ค่ะ กลับไปที่คุณเจมส์
ครับผมเอาสองครับ
เบอร์2ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
นีโอครับ
ถูกต้องนี่ตัวละครใช่ไหมนี่ตัวละครใช่ไหม
เป็นพูดตัวหนึ่งครับเป็น
พูดอารักขาตัวพระเอกถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่
และคุณเจมส์ก็ได้ไป9คะแนนแล้วค่ะตอนนี้มากลับมาที่พี่เอกพี่เอกแกล้งแพ้หน่อยพี่
เออก็จะแพ้อยู่แล้วเนี่ยก็
เอาได้
12 อ่ะ อ่าข้อ12ข้อ12
หลอกหลอกชนะเหอะชนะเหอะเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้เบอร์12มาถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
Kingdom Hearts 3
ถูกต้อง เหรอวะทำไมกูไม่รู้เรื่องอ๋อมันคือตัวที่แบบ
มันเป็นหัวมุมของยอดตึกอะที่พวกตัวละครยืนกันอยู่
แล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ
อยู่ในก็เคยเห็นปกมาก่อน
โอเคและข้อนี้นะฮะ Kingdom Hearts 3 ทำให้พี่เอกก็ได้มาแล้วที่9คะแนนตอนนี้เหลืออีกแค่คนละ1ข้อเท่านั้น
อันนี้ข้อสุดท้ายของผมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเบอร์4กับเบอร์6เลือกดีๆ
เอาเบอร์สี่ครับหกให้เขาไป
โอ้คเมล่ะ
เฮ้ย
โอเคเบอร์4ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ปีหน้าครับ Bridge of Spirit
ถูกต้อง ค่ะอุ้ยใหม่กิ๊กเลยเกมนี้
ครับผมเป็นเกมอินดี้ที่ได้รางวัล Indie of the Year ปีที่แล้วนะครับผมก็ Congratulation กับทีมนี้ครับ
ดีใจด้วยค่ะ
เป็น Inspiration มีคนไทยไปร่วมทำกับเกมนี้เยอะเหมือนกันนะฮะ
ใช่ไหมดูมันมีความกลิ่นอายความเป็นแบบความเป็นบ้านเราอยู่พอสมควรเหมือนกันใน
มีคนไทยไปทำ
แบบ
art ฮะใช่ใช่ใช่
ค่ะและคีน่านะคะทำให้คุณเจมส์ได้คะแนนเต็มไปที่10คะแนน เหลือข้อ6ของพี่เอกถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
Devil May Cry 5
ถูกต้อง
อันนี้น่าจะตัวละครวีมั้งที่ยืนหันหลังอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
และตอนนี้พี่เอกก็ได้มาที่10คะแนนเท่ากันเวอร์เกินไป งั้นเอางี้เราจะให้น้องพีเป็นคนตัดสินว่าใครยกมือก่อนเพราะว่ากูจะโยนความรับผิดชอบไปที่พี <laughs> ถ้ากูไม่กล้าตัดสินกูกลัว <laughs> โอเคนะคะเราเดิน
กล้องพี่ frame rate ช้าอย่างนี้พี่เสียเปรียบอ่ะ
ไม่เสียเปรียบจับหูจับหูจะได้เห็นมือพี่ก่อน
อ่า
มาเราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายถ้าพร้อมแล้วข้อตัดสิน3 2 1
ครับ Mass Effect Andromeda ครับ
ถูกต้อง
ว่าแล้ว
โอเคครับคุณเจมส์ชนะไป แต่มันคือเสมอนะในความรู้สึกวายนึกออกใช่ปะคือแบบมันคือเสมอ
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งคู่รู้อะ
พี่เอกเขาอ่อนให้ผม
ไม่แต่ว่าเอาจริงๆถ้าไม่ได้เทียบเรื่องความเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยไมค์คิดว่าทั้งคู่ก็น่าจะความรู้ความสามารถสูสีกันมากเพราะว่าน่าจะเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการเกมและเป็นไอดอลของเด็กๆหลายๆคนเนาะที่แบบว่าอยากทำงานในวงการเกมอะไรอย่างเงี้ยทั้งพี่เอกทั้งคุณเจมส์นี่ก็เป็นเหมือนแบบเป็นไอดอลทั้งหมดนี่แหละเป็น God Slayer แล้วก็เป็น God ที่แบบแข็งแกร่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าตัดพ้อไปอ่ะโอเคขอย้ำอีกหนึ่งทีนะคุณเจมส์ชนะไป
วู้รู้สึกดีใจมาก <laughs>
โอเคสอบถามเป็นไงบ้างคุณเจมส์วันนี้
รู้สึกเป็นเกียรติครับที่พี่เอกรับคำท้าครับแล้วก็ได้มาสู้กันสนุกสนุกเพราะว่าจริงๆก็เคยเล่นเกมกับพี่แกมาแบบ10กว่าปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้เล่นกันมาแบบหลายปีมากๆเลยก็แบบ
Uncharted 2ไง Uncharted 2 มันมี
ใช่ใช่
Multiplayer
ใช่เล่นกัน
เราเห็นเราชอบเล่น sniper ไงตอนนั้นพี่เล่นชอบเล่นปืนบู๊
อาใช่ครับใช่ๆ
อ่าเฮ้ยเขายังอยู่มปลายอยู่เลยเรียนอยู่
อาใช่ครับ
พี่โต๊ะเด็กม.ปลายเลยเหรอพี่โอ้โหพี่เอก
ตอนนั้นพี่ทำงานแล้ว
อ๋อ โอเควันนี้ท้าไฝว้ของเราก็เป็นเกียรติเช่นกันไงขอบคุณคุณเจมส์ด้วยนะคะที่มาร่วมรายการ
ครับผมเช่นกันครับ
พี่เอกก็เก่งมากแน่นอนอยู่แล้วพี่แต่ว่าวันนี้เราจะมีรวบรวมไงรวบรวมเดี๋ยวสิ้นปีนี้เรามีนี่ดีกว่ารวบรวมคำตัดพ้อของก๊อตตลอดทั้งปีเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอเคแต่ว่าก่อนจากกันไปยังไงเดี๋ยวรบกวนให้คุณเจมส์เนี่ยฝากผลงานฝากช่องทางการติดตามไว้สักหนึ่งทีก่อนจ้ะ
ครับผมก็ขอฝากเกม Timeline ด้วยนะครับผมมีจำหน่ายแล้วบน Steam Epic Store GOG คือบน PC อะฮะแล้วก็มีบน Nintendo Switch ด้วยแล้วก็ฝากเกมต่อๆไปของทีม Unix Studio ด้วยแล้วก็ถ้าไม่รังเกียจเกินไปฝากติดตามผมด้วยนะครับเพจเจมปริเมศแล้วก็ฝากติดตามน้องจอยด้วยนะครับผมเห็นหลายคนชอบ
ใช่
เฮ้ย
คนนี้กันเยอะ
ไทม์ไลน์ไม่ลง
<chuckles>
PlayStation นะงอนนะงอน
เฮ้ยมันต้องรอไป
เฮ้ยเขาส่ง dev kit ให้เปล่าเร็ว
เฮ้ย เขาไม่ส่ง <laughs> ก็ไปคุยให้หน่อยดิ
ต้องคุยได้ขนาดนั้นเลยนะ
โอเค
<laughs> power เบอร์ไหนวะเนี่ยโอเควันนี้ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเจมส์อีกหนึ่งทีด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
แค่
ขอบคุณมากครับ
ครับ โอ้พี่เอกด้วยขอบคุณพี่เอกด้วยขอบคุณพี่เอกด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
แล้วก็ นี่คือทั้งหมดของความสนุกสนานในสัปดาห์นี้ของท้าไฝว้นะคะแต่ถ้าเกิดใครที่คิดถึงตอนเก่าก็สามารถดูที่ playlist ย้อนหลังของเราได้เลยละกันนะคะและแน่นอนเหมือนเดิมค่ะชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ถ้าเกิดว่าแคร์ก็ Subscribe นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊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 งอุ้ยเสียงเหินไปเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเคสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
กิ๊ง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 มึงเสียงหายจริงอะเสียงเหินไปเลย
<chuckles>